สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมพามาสอนตั้งคลัตช์นะครับ ตั้งคลัตช์เท้านะครับรถที่เป็นคลัตช์เท้าก็ตั้งใน แนวเดียวกันนะครับ แบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถวัยรุ่น ส่วนมากวัยรุ่นตั้งคลัตช์ก็ จะตั้งที่เข้าเกียร์ยากนะครับ เข้าเกียร์ยากกว่ารถปกติก็คือคลัตช์เนี่ยมันจะแข็ง เขาจะตั้งแบบแข็งกว่า ไม่ว่าจะเป็นคลัตช์เดิมๆหรือว่าคลัตช์แต่งนะครับ ก็จะตั้งแบบแตะๆครับ ระยะฟรีจะน้อยนะครับ วัยรุ่นจะตั้งแบบประมาณนี้นะครับ ก็ตั้งเนี่ยก็คือตั้งตามที่เราขับขี่ได้สะดวกสบายนะครับ ไม่จำเป็นต้องว่าต้องตั้งอยู่ในระยะแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ผมพามาตั้งว่า เราตั้งคลัตช์เนี่ยเราตั้งยังไง จุดตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ก็เป็นตัวไฟหน้า แอล อี ดี ตัวใหม่นะครับอ่ะ เดี๋ยวพามาดูจุดตั้งคลัตช์นะครับผม อ่ะ จุดตั้งคลัตช์ก็คือจุดตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ จุดตั้งคลัตช์คือจุดตรงนี้นะครับ จะเป็นน็อตตัวเมียเบอร์สิบสี่นะครับ เบอร์สิบสี่แล้วก็มีเป็นน็อตตัวผู้ที่เป็นเสาอยู่ข้างใน จะเป็นไขควงแฉกในการขันอ่าไขควงปากแบนในการขันนะครับ ขั้นตอนการตั้ง
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
นะครับผม อ่าสำหรับคนไม่รู้เลยนะครับ เรารู้จุดแล้วนะครับ เราคลายก่อนนะครับคลายเบอร์สิบสี่ตัวเนี้ย อ่านี่คลายออกมา คลายออกเลยนะครับนี่คลายออกให้มันหลวมๆเนี่ยนะครับมันหลวมๆมือเราหมุนได้นะครับ ทีนี้เราไม่รู้แล้วว่าเราจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาดีนะครับ อ่าหมุนไปทางขวาก็คือหมุนไปหน้ารถก็คือเป็นหมุน ตามเข็มตามเข็มนาฬิกานะครับนี่ตามเข็ม หมุนไป ข้างซ้ายมือนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าหาตัวตั้งคลัตช์นะครับ ก็คือหมุนไปข้างหลังรถนะครับ หมุนไปข้างหลังรถก็คือหมุน ทวนเข็มนะครับอ่ามีทวนเข็มกับตามเข็มนะครับอ่าถ้าคนไม่รู้เลยอ่าเดี๋ยวเราลองหมุนก่อนอ่าสมมติผมไม่รู้ผมคลายออกปุ๊บอ่ามันหมุนไปฝั่งซ้ายไม่ได้อ่าหรือว่าอาจจะฝั่งขวาไม่ได้ หรือว่าอาจจะหมุนได้สองฝั่งทางนะครับ เราหมุนดูก่อน อ่า หมุนไปขวาสุดเลยก็ได้นะครับอ่าตามเข็มตามเข็มจนสุดจนมันหมุนไม่ได้นะครับ ตามเข็มจนมันหมุนไม่ได้อ่าแล้วเราก็มาดูฝั่งคันเกียร์ เรามาดูฝั่งคันเกียร์เมื่อเราหมุนสุด อืม หมุนตามเข็มสุดนะครับนี่เราโยกคันเกียร์ดูนะครับ แต่คันเกียร์ดูนี่ สังเกตดูระยะช่องฟรีห่างเนี่ยที่เราจะกดได้ง่ายคือ เยอะนะครับนี่เยอะ เยอะนี่กว่าจะเป็นเกียร์นะครับ ก็เกียร์ก็อยู่ลึกนะครับ นี่ นี่ นี่ลึกนะครับ ตัวเกียร์ตรงนี้ก็ยังคลัตช์ไม่ฟรีนะครับ นี่เข้าเกียร์นี่คลัตช์ฟรีนะครับอ่า เดี๋ยวมาดูฝั่งตั้งใหม่นะครับ ทีนี้ เมื่อกี้เราหมุนไปขวาสุดแล้วนะครับ เราหมุนไปขวาสุด ทีนี้เราจะหมุนไปซ้ายสุด อ่า หมุนไปซ้ายสุดเลยนะครับนี่ อ่า หมุนจนไปไม่ได้ ไม่ต้องไปออกแรงจนหมุนจนหมดแรงขนาดนั้นนะครับ อ่า ก็ตึงๆมือ อ่า ทีนี้เรามาดูฝั่งคันเกียร์บ้าง พอเราหมุนไปซ้ายสุดนะครับ หรือว่าทวนเข็ม อ่า สังเกตดูเนี่ย ช่องห่างระยะฟรีของคันเกียร์นะครับ จะไม่มีเลยนะครับ มีน้อยมากนะครับ มีนิดนึง นี่ อ่า ทีนี้เราก็ลองหมุนนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ไว้ ทีนี้ผมจะหมุนเข้านะครับ เราสังเกตดูคันเกียร์ อ่า ผมจะหมุนตามเข็มนะครับ ทีละนิด อืม ตอนนี้มันโยกได้เท่านี้นะครับเนี่ย โยกได้เท่านี้ อ่า ผมจะหมุนตามเข็มทีละนิด อ่ะ เริ่มโยกเยอะแล้ว เยอะขึ้น เยอะขึ้น เห็นไหม อ่า เราหมุนให้ทวนเข็มให้สุดเลยนะครับ แล้วเราก็หมุนไปสัก อ่า ครึ่งรอบ ครึ่งรอบจะอยู่เยอะเห็นไหมครึ่งรอบ อ่า เดี๋ยวเราสมมติเราหมุนสุดแล้วใช่ไหมครับ เราหมุนไปสักครึ่งของครึ่งรอบครับ หนึ่งในสี่ หมุนไปนี่ ระยะ ตอนแรกมันจะโยกไม่ได้เราก็หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปโยกได้นิดหน่อยนะครับนี่ปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่า สมมติเราต้องการระยะฟรีเท่านี้แหละนะครับ อ่า ถ้าปกติมันก็จะอยู่เท่านี้นะครับนี่ จะอยู่เยอะ แล้วก็ตั้งให้มันตึงๆกว่านี้หน่อยนี่ ประมาณเท่านี้เราก็ลองเหยียบดู อ่า อ่า ระยะฟรีน้อยๆ อ่า ถ้าสมมุติเราอยู่ในระยะนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ที่นี้นะครับ อ่า เมื่อกี้ผมตั้งไปสูตรนี้ นี่สูตรนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ปากแบนมันจะอยู่ในตำแหน่งนี้ เมื่อกี้ตั้งระยะที่พอดีสำหรับผมอยู่ตำแหน่งนี้ เกือบ อ่า เกือบตรง ตรงนะครับ เลยตรงไปนิดนึง มันจะไม่ตรงเฉียงๆนิดนึงนะครับ อ่า สมมติเราต้องการตำแหน่งนี้นะครับ เราก็หมุนล็อก อ่า หมุนล็อก จับไว้อย่าให้ตัวปากแบนตามนะครับผม ก็หมุนล็อกให้แน่น อ่า ล็อกให้แน่นนะครับ ทีนี้ก็มาดูฝั่งคันเกียร์ครับ เมื่อเราหมุนล็อกแน่นแล้วนี่ นี่คือระยะที่เราต้องการนะครับ นี่ ระยะฟรีไม่เยอะมากเกินไปไม่น้อยเกินไป เราก็ลองเข้าเกียร์ดูนะครับนี่ เหยียบเกียร์ง่ายปกติ แต่ว่าจะแข็งกว่าเดิมหน่อยนะครับ ระยะฟรีก็น้อย เหยียบลงไปครึ่งหนึ่งก็ตอนนี้เป็นคลัตช์ลงไปก็เป็นเกียร์ อ่า นี่ตอนเกียร์ นี่คือได้ปกตินะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ในแนวสไตล์การตั้งคลัตช์ตัวเนี้ย ถ้าเราตั้งเนี่ยเราก็ต้องอย่าตั้งตาม feel ตัวเอง เราตั้งตาม feel ที่ลูกค้าขับขี่สนุก ลูกค้าโอเคนะครับ อ่า ก็ให้ลูกค้าลองดูก็ได้ เราตั้งไปรอบแรกปุ๊บ อ่า ระยะนี้เราโอเค ลูกค้าขับดูโอเคไหม เราก็ลองปรับหาเรื่อยๆ จนกว่าลูกค้าจะโอเคครับ ตำแหน่งนี้แหละ ผมใส่เกียร์ง่าย เข้าเกียร์ง่าย ขับขี่สนุกนะครับ ไม่แข็งเกินไป ไม่นุ่มเกินไป ก็ถือว่าโอเค ก็ส่งงานได้นะครับผม เราจะตั้งคลัตช์ก็คือในกรณีที่ว่า ระยะคลัตช์มันเยอะเกินไปนะครับ การสึกหรอมันเยอะแล้วก็หรือว่าเราถอดฝาคลัตช์ออกมาเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยนอะไรต่างๆ ก็คือเราต้องตั้งคลัตช์ใหม่ทุกรอบนะครับ เพื่อรักษาบำรุงคลัตช์นะครับ ก็คลิปนี้สอนพามาตั้งคลัตช์นะครับ เวฟร้อยก็เหมือนกันนะครับ เวฟร้อยก็เหมือนกันนะครับนี่ เจ้าตัวเวฟร้อยก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ เวฟร้อยก็น่าจะเป็นเบอร์สิบสี่เหมือนกันนี่เห็นไหมนี่ อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ เวฟร้อยใช่ไหม พวกยามาฮ่าพวกซูซูกิก็ตั้งเหมือนกันนะครับ แค่ว่าน็อตจะไม่เหมือนกันเฉยๆแต่ว่าทุกอย่างก็ตั้งในแนวเดียวกันหมดเลยนะครับ อ่า ยกเว้นพวกสายพานนะครับ สายพานไม่มีที่ตั้งคลัตช์นะ รถเกียร์มีทุกรุ่นนะครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ ส่วนคลัตช์มือก็ตั้งที่สายนะครับ ตั้งที่สาย ขันให้สายตึง ระยะคลัตช์ก็จะกดเยอะขึ้นนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้เป็นความรู้ให้ใครก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อยากรู้อะไรก็สอบถามมานะครับ ผมเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้นะครับ คันนี้เข้ามา ให้ผมจูนใส่เดินหอบเพิ่มน้ำมันให้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ฟังเสียงหน่อยดีกว่า คันนี้ผมไม่ได้ขี่ลองนะครับ เพราะว่าสภาพช่วงล่างและก็ล้อหลังของลูกค้า ค่อนข้างชำรุดแล้วก็เสียหายหนักมาก ตอนนี้ท่อก็โล่งไปนะครับ ท่อโล่งมากรถเดิมๆนะครับคันนี้ อ่า เดี๋ยวฝากไว้ที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ